ก็คือตายอ่ะ
เคไปโกดังไปโกดัง
โกดังสามโกดังสามแล้วเราค่อยเป็นมือที่สี่สวยงามเสมอไป
I need consumable.
แม่งพอ สองตัว
หลังก็มาอีก รู้ว่าบอทปะ
บอท พี่แม่ระวังนะ
เนี่ยชั้นสองอยู่ประมาณบันไดตรงนี้พี่
น็อกหนึ่ง
สวย
เค
มาเลยมาเลยมาเลย
เอ้ยน็อกสองน็อกสองน็อกสอง
โอเคน็อกสองแล้ว
น็อกสามอ่ะห้าวหรือเปล่าไอสัตว์ห้าวหรือเปล่าตีห้าวหรือเปล่า
หืมหืม
เฮ้ยวะ
ตีห้าวหรือเปล่าตีห้าวหรือเปล่า
พี่ห้าวว่า
ตีห้าวหรือเปล่า
บอทพี่จัดการเอง เย้ย
โอ้ยพี่สาม
อยู่ห้องเดียวกัน
ก็ยิงตัวสุดท้ายได้ด้วย
โปพี่ไม้โป
โป
คือมันกระจุกอยู่ที่เดียว
โง่หรือเปล่า
พี่ไหม อ๋อ
เขากระจุกกันอยู่ไงมันเลยฟุกโดนหรือเปล่า
มันโดนไฟผมมันร้อนหนีไปไงพี่
ใช่ใช่เลยไปอยู่ห้องรวมเดียวกัน
หน้าพี่หน้าพี่
ขึ้นชั้นสองพี่
สวยสวย
ขึ้นชั้นสอง
แตก
พี่ตี้ หมดยัง
ยังอยู่อยู่
ตรงบันได
หมด
น็อกหนึ่ง
สวย
สวย
Watch out!
น็อกสอง
สวย
ขวาวิ่ง
Watch out! Awesome.
ก็ต้องเล่นไอ้สัตว์ไม่พูดอะไม่พูดอะ
เฮ้ย
ตายตายตาย
สวย
Awesome.
ผมปรับภาพกลับภาพกลับแล้วนะ บนปะ
ยัง
Watch out!
หลังเห็นหลังเห็น
ยังมีอีกยังมีอีกใช่ใช่ยังมีอีกยังมีอีก
มันไปอีกฝั่งละ อีกฝั่งของ
ขึ้นขวาเลยไหมขึ้นขวาเลยไหม
ไม่ทันเกินมา
อบล้อมอบ
เค
ตัวสไนตัวขา
ยัดเลยละกัน
โอเคใจเย็นใจเย็น มันอยู่ขอบวง
พวกนายมาจากไหนกันน่ะปัตตานีหรือเปล่า ทำไมถือปืนเยอะกันจัง
ก็เข้าเลยละกันใช้
เน็ตเข้า
เฮ้ยมันออกวะ มันนอนโง่ๆเลย
ไอ้เหี้ย